สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีนะครับ วันนี้พบกับผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกนะครับ พี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วรบกวนกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับพี่ๆกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับจะถึง ห้าพัน คนแล้วนะครับขาดอีกสี่ร้อยท่านนะครับ <laughs> นะครับแต่เป็นช่องเล็กๆนะครับพี่ๆที่พาไปไหว้พระตามวัดใกล้บ้านแล้วก็นำวัตถุมงคล มาเปิดแบ่งปันให้เช่าบูชานะครับก็อยู่ได้ก็ด้วยเพราะพี่ๆให้การสนับสนุนนะครับพี่ๆผมขอกราบขอบพระคุณมากจริงๆนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ มาวันนี้ครับผมขอเสนอวัตถุมงคลที่หลายท่านอาจจะลืมเลือนไปแต่ด้วยคำกล่าวที่ว่า เชื่อมั่นและศรัทธาบูชาย่อมให้ผลครับ พ่อจะกลับมานะครับองค์พ่อจะกลับมาและสักวันหนึ่งก็คือวันนี้แหละครับองค์พ่อได้กลับมาแล้วนะครับพี่ๆตามความเชื่อนะครับอ่า วัตถุมงคลที่อยู่ด้านหน้านี้ก็คือองค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับ รุ่นพ่อให้ลูกรวยนะครับอ่า ซึ่งถือได้ว่าตอนนี้กำลังร้อนแรงมากในรูปแบบของวัตถุมงคลที่เป็นทั้งพระปิดตาพังพระกาฬและเหรียญสแตมป์นะครับในรูปแบบขององค์พ่อท้าวจตุคามรามเทพพระโพธิสัตว์นะครับ ก็คือด้วยความศรัทธาแล้วก็สังเกตจากผู้สร้างและผู้ที่เช่าบูชาพระ วัตถุมงคลขององค์พ่อจตุคามนั้นนะครับมีคน สร้างและมีคนบูชามากมายนะครับสำหรับตัวผมเนี่ยผมไม่ได้เกาะกระแสหรือประการใดนะครับเพราะว่า ผมเนี่ยเป็นคนมีความเชื่อนะครับพี่ๆเดี๋ยวเสียเวลานิดนึงนะครับ <laughs> เนี่ยครับดูดูครับนี่นะครับพี่ๆดูอันนี้ดูอันนี้ก่อนนะครับอันนี้คือโปรชัวในการจองวัตถุมงคลที่ผมเก็บไว้นะครับผมขอโฆษณาหน่อยนะครับอันนี้นอกเรื่องนิดนึงนะครับดูครับนี่คือหนังสือพิมพ์ที่ผมเก็บไว้ตั้งแต่สมัยองค์พ่อแบบคนนิยมมากๆนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ดูครับผมยังเก็บไว้นะครับนี่นะครับพี่ๆดูครับดูครับใครเป็นคนสร้างรุ่นนี้ครับอ่าท่านชวนหลีกภัยนะครับอ่ารุ่นนี้นะครับดูครับพี่ๆอันนี้อันนี้ผมนำมาให้ดูกันนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าก็จะอ่านำมาดูให้ให้ดูเรื่อยๆนะครับ <laughs> ดูนี่ครับดูครับผมยังเก็บไว้นะครับพี่ๆนี่คือผมศรัทธาจริงๆนะเนี่ยครับเห็นไหมครับครั้งก่อนในคลิปของอ่าพระปิตาพังพระการนะครับมีผู้ให้ความสนใจปิดไปหมดเลยนะครับผมเชื่อว่าบารมีขององค์พ่อที่ท่านได้ประทานอ่าลูกค้าให้ผมแล้วก็ได้ประทานพรสำหรับผู้ที่บูชาไปนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับนี่ดูครับพี่ๆนี่นะครับผมเก็บไว้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับนี่คือหนังสือพิมพ์ที่มีการโปรโมทนะครับที่ผมเก็บไว้นะครับนี่คือผมศรัทธาจริงๆนะครับพี่ๆอ่าเดี๋ยวดูครับพี่ๆนี่ครับนี่ครับเห็นไหมครับโอ้ยตอนนั้นผมก็ถือว่าเป็นผู้ที่ศรัทธามากนะครับนี่ครับพี่ๆดูนะครับ ตั้งแต่ปีห้าสิบนะครับผมเก็บยังเก็บไว้ดูนะครับว่างๆผมก็นำมาเก็บไว้ดูนะครับพี่ๆนะครับยังมีอีกเยอะนะครับเดี๋ยวว่างๆจะนำมาเล่าให้ฟังนะครับพี่ดูครับนี่ครับผมยังเก็บไว้นะครับดูครับพี่ๆนี่ครับ สร้างอนุสรณ์ดอนเจดีย์ก็สร้างนะครับผมยังเก็บไว้นะครับถึงทุกวันนี้ผมก็ยังเก็บไว้นะครับ ผมก็ศรัทธาจริงๆนะครับเป็นผู้หนึ่งที่ศรัทธาองค์พ่อจริงๆนะครับ <laughs> นะครับแล้ววันนี้เป็นโอกาสดีนะครับพี่ๆเป็นโอกาสดีที่มีการจัดสร้างเหรียญสแตมป์นะครับชื่องามนามมงคลครับรุ่นพ่อให้ลูกรวยนะครับ พระรุ่นนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับอ่า ไล่เกจิคณาจารย์ที่มาอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ มีการอธิษฐานจิตปลุกเสกในวันจันทร์ที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับณวัดมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีมีพิธีพุทธาภิเษกณวัดมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงแห่งยุคนะครับตามภาพโปรชัวร์เลยนะครับพี่ๆและมีการอธิษฐานจิตปลุกเสกอีกครั้งหนึ่งในวันอังคารที่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ มีพิธีพลีเหรียญนะครับมีพลีเหรียญที่สะดือทะเลอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ สิบเอ็ดนาฬิกาเก้านาทีบวงสรวงณศาลหลักเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีมีพิธีพุทธาภิเษกณศาลหลักเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็คือทำพิธีต่อหน้าองค์พ่อท้าวจตุคามรามเทพพระโพธิสัตว์นะครับ วัตถุมงคลรุ่นนี้ชื่องามนามมงคลครับก็คือพ่อให้ลูกรวยนะครับพี่ๆนะครับ เอาละครับเรามาเข้าเรื่องกันของวัตถุมงคลนะครับอันนี้ผมจะให้ดูยกตัวอย่างนะครับก็คือ ผมเลือกบูชามาเฉพาะเหรียญที่อันนี้เป็นชุดนำนำชุดลุ้นโชคนะครับเฉพาะเหรียญที่เป็นเลขสวยเลยนะครับพี่ๆอ่าเป็นเลขสวยสำหรับตามความเชื่อของคนเรานะครับนี่ครับ หนึ่งสองอ่าหนึ่งสองสามสองสี่สองห้าสองสองสี่ห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง เก้าสี่สี่เลขสามนะครับอ่ามีเหรียญเลขสามด้วยนะครับอ่าเจ็ดหกเจ็ดด้วยนะครับและอันนี้นะครับผมเลี่ยมกรอบไว้ เก้าหกเก้าครับโอ้โหนะครับผมเลือกคัดสรรมาแต่เลขสวยเลยนะครับพี่ๆหากพี่ๆจะสนใจนะครับพี่ๆนะครับดูครับดูดูดูพระพักตร์ขององค์องค์พ่อนะครับนี่คือจำลองมาจากศาลหลักเมืองนะครับดูครับอันนี้เป็นน่าจะเป็นหน้าหน้ากากหน้ากากอ่านวะนะครับเอ้ยหน้ากากอัปปาก้านะครับ ดูครับพี่ๆนี่คือความสวยงามนะครับทำพระที่สวยงามมากเลยนะครับด้านหลังนะครับนี่ครับด้านหลังนะครับพี่ๆดูครับ นี่คือด้านหลังนะครับ หลายท่านอาจจะสงสัยอ่าด้านหลังเนี่ยความหมายมันคืออะไรนะครับ เขาบอกว่าอันนี้ใช้วิจารณญาณนะครับถ้าผิดถูกอย่างไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ ยันดวงที่อยู่ด้านในนะครับเชื่อกันว่าเป็นยันดวงของ หลักเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเป็นเลขศาสตร์แห่งเลขดวงดาวแล้วก็เป็นดวงเมืองนะครับที่มีความเชื่อว่าดวงเมืองนี้จะไม่ตกไม่ต่ำนะครับจะมีแต่เจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้านะครับ สิบสองราศีนะครับก็คือจะแทนด้วยสิบสองนักษัตรนะครับก็คือเปรียบเสมือนว่าทั้งจักรวาลนี้มีสิบสองราศีก็จะเปรียบออกมาในรูปแบบสัญลักษณ์ของเหล่าสิบสองนักษัตรนะครับที่แวดล้อมดวงเมืองอยู่นะครับ ราหูทั้งแปดตนนี้ก็แทนดาวนพเคราะห์ทั้งแปดดวงนะครับได้แก่พระพระจันทร์พระอังคารพระพุธพระฤหัสพระศุกร์พระเสาร์พระอาทิตย์และก็โลกนะครับอ่า กงจักรเปรียบเสมือนอะไรครับกงจักรก็เปรียบเสมือนการหมุนเวียนนะครับหมุนเวียนเคลื่อนย้ายไปยังราศีต่างๆดวงดาวต่างๆนะครับอ่าอันนี้คือความหมายของการจำลองจักรวาลนะครับอ่าอันนี้คือความหมายของการจำลองจักรวาลไปทั้งทั้งจักรวาลเลยนะครับนะครับ และนี่คือวัตถุมงคลเหรียญสแตมป์นะครับขององค์พ่อท้าวจตุคามรามเทพพระโพธิสัตว์นะครับ ชื่องามนามมงคลครับรุ่นพ่อให้ลูกรวยนะครับ วันนี้เลือกมาแต่เหรียญที่อ่าสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเลขสวยนะครับพี่ๆหากชอบเนี่ยทักกันเข้ามาได้นะครับช่องทางการติดต่อก็เบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปดนะครับพี่ๆอันนี้เป็นลงยาพื้นเขียวนะครับพี่ๆดูดูพระพักตร์ขององค์พ่อครับโอ้โหสีเขียวเหนียวซับนะครับพี่ๆนะครับดูครับ คัดสรรแต่เลขสวยเลยนะครับมาวันนี้นะครับขนาดพอเหมาะพอดีมากนะครับเด็กก็ห้อยได้ผู้ใหญ่ก็ห้อยได้นะครับดูครับนี่ครับ เลขสามครับพี่ๆเลขสามนะครับ <laughs> เลขสวยนะครับอ่าเลขสามเลขของพระรัตนตรัยนะครับนะหากชอบก็ทักกันเข้ามาได้นะครับพี่ๆนะครับ ความหมายดีมากครับด้านหลังเหรียญนะครับตามที่ผมกล่าวนะครับพี่ๆผมไม่อยากจะแกะให้ดูองค์เดียวเนาะนะครับเพราะว่าไม่อยากจะจับองค์พระหลายครั้งนะครับกลัวจะ มีรอยนะครับพี่ๆลงยาก็สวยงามมากครับดูครับดูดูอ่อนช้อยมากนะครับเป็นพระโพธิสัตว์ที่เปี่ยมด้วยความเมตตานะครับ อันนี้เลขสามครับพี่ๆให้ดูองค์ไหนอีกนะครับอ่ะหนึ่งสองสามดีกว่านะครับ อันนี้เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับ เนื้อสามกษัตริย์นี้สร้างทั้งหมดสามร้อยองค์นะครับสำหรับแต่แต่อ่าเป็นรายการลุ้นโชคนะครับสามร้อยองค์นะครับเลขนี้คือเลขหนึ่งสองสามเลขเรียงครับเจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้านะครับอ่าก้าวไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยนะครับดูครับนะผมพูดองค์พ่อยังยิ้มรับคำพูดผมเลยนะครับ นะ <laughs> ครับดูครับพี่ๆดูนะครับนี่ครับ สวยงามมากจริงๆเลยนะครับอ่าเป็นเลขที่อ่า สวยงามด้วยนะครับพระรุ่นนี้นะครับอ่าดูครับ หนึ่งสองสามครับนี่ดูโค้ดอ่าตัวหมายเลขนะครับพี่ๆแล้วก็อันนี้จะเป็นโค้ดเนาะเขาจะตอกโค้ดไว้นะครับ โอ้มือผมเริ่มสั่นแล้วนะครับ อ่านะครับ โอ้สวยงามมากเลยนะครับพี่ๆนะครับ สองสี่สองห้านะครับอ่าสองสอง อ่าสองสองสี่ห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งก็สวยนะครับพี่ๆดูครับดูด้านหน้าครับ ส่องผ่านอันนี้เลยก็ได้เนาะครับพี่ๆนะ ดูครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งครับใครชอบศาสตร์แห่งตัวเลขนี่ผมว่าไม่ควรจะพลาดนะครับอ่า องค์นี้ก็สวยนะครับเป็นหน้ากากเป็นทองฝาบาทนะครับมีความสวยงามมากนะครับอ่านี่นะครับ นี่ครับดูครับ เอาละครับพี่ๆถ้าถ้าใครชอบนะครับก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อก็ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด นะครับ ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับพี่ๆหากชอบนะครับ โอเคครับวันนี้ผมม่อนสุภกรในช่องม่อนคลาสสิกเนี่ยก็ขอจบคลิปคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ทักกันเข้ามานะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ